น้อมกราบบูชาคุณพระรัตนตรัยด้วยเสียงเก้า น้อมกราบองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำด้วยความเคารพอย่างยิ่ง กราบท่านพี่ใหญ่ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลด ครูอ้อย ครูผู้สอน ครูโภคินณัฐวัฒน์โพสิทธิระโภคิน ครูพี่เลี้ยงครูเก๋ ณัฐฐาวีรวรรณลิ้มสุขกร กัลยาณมิตรธรรมเจ็ด คุณอดิพัฒน์ล่มพฤกษา แอดมินหนุ่งหนิง แอดมินทุกท่าน ครูบาอาจารย์ทุกท่าน และพระอริยะทุกท่านครับ กระผมนายสมโภชทองสุข ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้องฝึก สี่สามเจ็ด ทับหกห้า ขีดหนึ่งศูนย์ ขีดสองเก้า ทับสองสี่ห้า รหัสพระอริยะ หกแปด ขีดศูนย์หนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่ง วันที่ได้รับประกาศเป็นพระอนาคามีผล เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาการเลื่อนระดับจากพระอนาคามีมรรค เป็นพระอนาคามีผล สามวัน ในการปฏิบัติได้น้อมนำพระโอวาทขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำมาปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา จิตเริ่มมีพลังมากขึ้นจึงบรรลุธรรมได้เร็วขึ้น แต่ไม่ทะนงตนว่าดีแล้ว จิตยังตัดกิเลสได้ไม่หมด ใช้สติพิจารณาความคิดและการกระทำของตนเองให้มาก เพื่อไม่ให้หลงไหลไปกับภาคมารที่คอยขัดขวางหนทางสู่พระนิพพาน เพื่อไม่ให้หลงไหลผิดคล้อยตามไป การปฏิบัติจับภาพพระเข้ามาอยู่ในจิตในใจอย่างต่อเนื่อง สลับกับการภาวนาพุทโธ นิพพาน ตายแน่ และระหว่างวันกล่าวแสดงความยินดีกับพระอริยะ กล่าวขอขมาต่อพระรัตนตรัย ตั้งสัจจะอธิษฐานเอานิพพานเป็นอารมณ์ โอนเงินทำบุญตามวัดต่างๆและทำสมาธิ และถวายบุญให้ใหญ่ขึ้น กล่าวอุทิศบุญชุดใหญ่ กราบขอพรให้บรรลุมรรคผลที่ต้องการ ฟังธรรมะในช่อง ยูทูบ ตลอดวันที่ว่าง แล้วกราบขอพรให้บรรลุมรรคผลที่ต้องการ โดยฝึกหัดด้วยความเคารพและตั้งใจ โดยพิจารณาร่างกายของเราไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์จากการผิดหวัง ทุกข์จากการทำงาน ร่างกายทรงอยู่ไม่ได้ตลอดกาล เมื่อตายแล้วก็แปรสภาพเป็นธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงแท้แน่นอน กายเนื้อไม่ใช่ของเรา เราคือจิต จิตคืออธิสมานกาย หรือกายทิพย์ที่อยู่ในกายเนื้อ ใช้จิตจับจุดนี้มาเป็นอุบายในการลดสักกายทิฏฐิ ข้าพเจ้ามีความตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของครูฝึก และวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัย ว่าจะเป็นพระอริยะกันได้จริงหรือ ข้าพเจ้าทุ่มเท มอบกายถวายชีวิต เชื่ออย่างไม่ลังเลสงสัย ตั้งจิตตั้งใจฝึกปฏิบัติ และไม่คัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่สงสัยคำสอนของพระพุทธองค์ ละศีลพัตตปามาส มีศีลห้าครบบริบูรณ์ รักษากุศลกรรมบทสิบ คือทางแห่งความดี มีสิบอย่างคือ กรรมทางกายสามอย่างได้แก่ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ และไม่ประพฤติผิดในกาม กรรมทางวาจาสี่อย่างได้แก่ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคาย และไม่พูดเพ้อเจ้อ กรรมทางใจสามอย่างได้แก่ ไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่ปองร้ายเขา และไม่เห็นผิดจากของธรรม มีจิตปรารถนาเป็นนิพพานเป็นอารมณ์ จะทำความดีอะไร ก็เพื่อพระนิพพานในชาตินี้ ตายเมื่อไหร่ขอเข้าพระนิพพานในชาตินี้ ว่างนิดว่างหน่อยก็จับภาพพระ พร้อมบริกรรมพุทโธ นิพพานตายแน่ โดยจิตนี้ขึ้นมาแบบอัตโนมัติ การจับภาพพระพยายามทำอย่างต่อเนื่องทุกอิริยาบถ โดยทำให้กลมกลืนกับกิจวัตรประจำวัน น้อมจิตน้อมใจเหมือนอยู่หน้าพระองค์ท่าน ก่อนทานข้าว ยา น้ำ น้อมถวายท่านก่อน แล้วขอเมตตาท่านปลุกเสก แล้วขอลามารับประทาน เห็นแสงไฟ แสงพระอาทิตย์ น้อมรับเป็นแสงฉับพลันรังสีส่องมาที่ตัวเรา เดินทางไปไหนขอให้เมตตาคุมร่างและประทับบนศีรษะ คุ้มครองเรา เวลาขับรถนิมนต์ท่านนั่งรถไปกับเรา เวลาอาบน้ำขอเป็นน้ำมนต์จากองค์ท่านมาพรมที่ตัวเรา เสมือนท่านอยู่กับตัวเราตลอดเวลา ก่อนนอนเปิดธรรมะฟังตลอดเวลาจนหลับไป ปฏิบัติเหมือนองค์ท่านอยู่กับเราตลอดเวลา ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจในการปฏิบัติธรรม ลองเข้ามาศึกษากันครับ มีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลด ครูผู้สอน ครูพี่เลี้ยง ครูผู้กำกับ ดูจิตอย่างใกล้ชิด การเข้ามาฝึกไม่ได้เสียเงินในการฝึกแต่อย่างใด ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเรียนรู้กันครับ กายเบา จิตเบา สว่างไสว ดีจริงๆครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูง ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลด ครูผู้สอน ครูพี่เลี้ยง ครูผู้กำกับ และแอดมินทุกท่าน ที่ได้จัดระบบการเรียนการสอนไว้อย่างดียิ่ง คำพูดใดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ หากเป็นการปรามาสต่อพระรัตนตรัย หรือล่วงเกินผู้หนึ่งผู้ใด ข้าพเจ้าขอขมาไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ